เดี๋ยวถ้าน้ำเต็มถังนี้ยิ่งสนุก
ไอติมไหลสดมั้ย
<laughs>
ใครคิดอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้ คึกเลยไหม
โอ้ยมวนครับ ทุกอย่างมวนเลย
วันนี้ก็อยู่กับช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะครับผม วันนี้ก็ ขุดขุดสระ ขุดดินลงเอาสระลงดินครับว่าจะให้เสี่ยมิ่งของเรามาเล่น ดูครับอยากเล่นอยากเล่นใหญ่เลยเพราะเปาเหนื่อยอยู่ขุดสระเพิ่งเสร็จ
โอ้ ขุดสระเสร็จแล้ว เอาดินถมไว้ให้ให้มิ่งเดินขึ้นใช่ไหม
มิ่งมิ่งเดินลงแต่เดินขึ้นยังยังไม่ทำเลย
อ๋ออันนี้ให้ให้มิ่งเดินลง เดินได้ไหมนี่ เดินลงได้ไหมนี่
ได้แต่ตอนตอนลงข้างล่างมันเราต้องไปเอาดินมาใส่อีกเพราะว่าสระมันลึกเออ ดูครับอยาก
ดินมันก็สิบ่เปื้อนเหรอ
ไม่เปื้อนหรอเราใส่ถุงปุ๋ย
ติ
แม่นแล้วเอาขี้ดินทรายไหมเออมันดึงหูยังกันนี่อยากบอกครับ
<laughs>
ว่า เนี่ยไม่ใช่ผมไปเล่นน้ำนี่นะ อยากเล่นน้ำครับเบิ้งครับ ช้างน้อยอยากเล่นน้ำก็เป็นอย่างนี้แหละครับอ้อนครับเบิ้งเอา ดึงหูหูข่อยยังตึงอยู่เอาดึง
คุณหมอเพิ่นไปขูดกันอีหยัง
ดึง ไม่แล้ว
ขูดใหม่ทางใด
คุณอยู่บ้านคุณ หลังคุณ
<laughs>
อยากอยากเล่นน้ำแล้ววะ
เสียมิ่งมีลายนะครับ โอ้คือสิคันเนาะเพิ่นไปหูนั่นหูนี่เนาะ
เนียนด้วย เออ เบิ่งบีบหูเหรอ ใจเย็นพ่อเมื่อยอยู่พุทธากำลังเลี้ยว เดี๋ยวจะไปเบียร์กินมาใส่เอาหนามมาเปิดใส่ ลองดูครับว่าเสี่ยมิ่งของเราจะลงเล่นไหม แต่ยังไม่แน่ใจว่าเสี่ยมิ่งของเราจะลงหรือหรือไม่ลงนะครับแต่ลองทำก่อนไปเดี๋ยวอี ดึงมือพ่อไปไหนนี่
ไปเอาสายยางมาใส่น้ำ
อยากเล่นน้ำนะ เออเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปาไปเอาสายยางมาใส่น้ำดูก่อนว่าจะได้ไหม เอาสายยางก่อนเด้อ
กินกินดินรอพ่อเปาแล้ว ตอนไหนจะมาเปิดคอกให้ผมครับ ผมอยากเล่นน้ำแล้วนะครับ
อ๋อ ต้องไปต้อง
คุณแม่อารมณ์ดีจังเลยคุณแม่ โอ้ยมืด แล้วเนี่ยพ่อแล้วแล้วแน่
เอาใหญ่พี่นั่นพี่ใหญ่ของคน
<laughs>
เดิน
พวกเจ้านี่ บ่อาหารไม่ค่อยนี่พวกเจ้าคิดว่าเจ้าพวกเจ้าจะได้ดัน
เอาเอาเอา
ไทยดีอยู่บ่
เป็นหยัง
เปิดความ
อย่าออกมาแห้งแล้วที่นี่
เปิดของมาเองเหรอ
รุดเลย
อุ้ย ทางคอกลงแล้วครับ
โอ้นักเรียนเหรอวะ โอ้อย่างไรครับ
ธรรมดาบ่ธรรมดา
กำลังสิจูเลย
มาพี่ มา มาเต้าอุ้ยก่อนล้างขาก่อนหัว วิ่งวิ่งมาล้างขาก่อน
ต้องล้างเท้าก่อนลงเดี๋ยว ล้างเท้าก่อน
ล้างเท้าก็แห้งแต่ขี้ต้มเลยแล้ว เออผมจะลงไปแล้วนะครับ ผมจะลงไปแล้วนะครับ
อยากของเราจะกล้าลงไหมนี่
มามา
ก้าวแล้วก้าวแล้ว
มา ออกมา เดี๋ยวยา
บ่ลง
เอายาให้เจ๊ก่อน เอาสิลงหรือบ่ลงเด้อ
พิจารณาอยู่หา
กินขี้ดินแล้วบัดนี้
หาหามุมหาเหลี่ยมลงอยู่นี่ว่าสิลงทางใดดีนี่ ทางนี้มันคือเป็นต่ำๆ
ลงเดี๋ยวบ่เอา
เอาลงไปแล้วเด้อขาหนึ่งเด้อ เอา
โอ้ย หุล่ะ อืม กินตั้งนานกินตั้งกี่ตม ทั้งขี้ดิน
โอ้ยสั่งยังที่มีแต่กี่ดิน ลงแล้วลงแล้ว
เอา น้ำกับดินก็ของคู่กันเนาะ
<laughs>
ดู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 
เออ ลงได้อยู่ ลงได้อยู่ครับ
เอาออกก่อน
มันมีแต่น้ำ
คนค่าสร้างหน่อยเล่นน้ำหรอก
<laughs> ลงอ่างกับพ่อเปาเหรอ วิ่งลงอ่างกับพ่อเปาเหรอมิ่ง
เออลงไหนแล้วลงไหนแล้ว
พ่อ
อย่าหา
โอ้
พ่อเปา
ทำนะลูกนะอย่าหาทำ
ย
<laughs> พ่อเปาพาลงอ่าง
อ่างอ่างนี้เล่นได้นะลูกนะ อ่างอย่างอื่นไม่ไม่เล่นนะลูกนะไม่ทำ
<laughs>
เอ้ย
โอ้ยน้ำแดงเบิด
โอ้ยสนุกครับน้ำน้ำบ่ทันได้เต็มอันบ่ทันได้อันนี้เลย บ่ทันได้เต็มถังเลย
เปล่าเนาะ
แล้วเบิ่งเนี่ยโอ้แดงจึ้งครึ่งมันเหรอ
เออ
โอ้ยกำ
<laughs>
เอาลงมาดิ เอา
โอ้เสียมิ่งเสียมิ่งกับเสียเปา ลงอ่างกัน <laughs>
เอาเราเรือเหรียญน้ำน่ะ น้ำไหลค่อยๆเลย
เนาะ
ทดลองครับ ก็เลยไม่ได้เปิดน้ำใส่อ่างไว้
อื้อหือ
เอ้ยสิบเจก็พักเลยก่อน
อื้อหือสนุกมากเลย
เย็นสบายเลย
เดี๋ยวถ้าน้ำเต็มถังนี้ยิ่งสนุก
ไปกินอะไรสดมั้ง ใครคิดอะไรสดมั้ง น้ำอะไรยังไงครับ
โอ้ยตอนไหนจะเต็มเนาะ
เออเบิ่งขนาดสาบางอย่างไงลงมาคนเดียวเต็มสาเลยเบิ่งว่า
<laughs>
มีเสียบข้างว่าว่ามามัดมัดหนึ่งถุงอันนี้ไว้มันอยู่ ขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้ ลงไปแล้ว
เจ้าก็อุ้มขึ้น
เอออุ้มซอยกันเหรอให้พ่ออ้วนอุ้มซอย
ให้พ่อเปา พ่อเปากับพ่ออ้วนมาอุ้มมิ่งออกจากอ่าง เดี๋ยวมิ่งจะเดี๋ยวมิ่งมิ่งจะติดอ่าง <laughs> มิ่งไม่ติดอ่างแล้วตอนนี้แม่เจี๊ยบติดอ่างแล้วตอนนี้
เฮ้ยโอ้ม่วนดีว่ะคุณนะ คือกันกับเด็กหน่อยเลยว่ะช่างหน่อยคือกันกับเด็กหน่อยเล่นน้ำนี่ม่วน เอาลงเอาลง เอาไป ไปหาไอ้ เชือกน้ำมันเดี๋ยว
อย่าลดแล้ว <laughs> โอ้ยสนุกมากเลยโอ้ยเอ้าเอ้า ทำอะไรวิ่ง <laughs>
เออเตรียมเลยสักเดี๋ยวเมื่อไหร่เตรียมกันได้
ยังอะไรกับพ่อเปานี่พ่อเปาจะเอามัดก่อนนี่
มัดให้เวลาขึ้นมันจะขึ้นง่ายๆครับ ปล่อยก่อน ลูกบอลก็ไม่มีให้เล่น แป๊บนึง
เอา
มัดก่อนครับ เอาไว้ให้เวลา
เอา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 
เหยียบขึ้นมันจะขึ้นง่ายๆ โอ้โอ้ ถึกเลยปะ
โอ้ยมวนครับ ทุกอย่างมวนเลย โอ้ยมันสนุกมากพ่อ
เบาเบาเบา มัดก่อน นี้เราก็ถุงปุ๋ยใส่หญ้าครับ ถอยก่อนยิง ถอยก่อนมักละ น้ำขึ้นไหลปล่อยเถอะ
โอ้สายมันยาวเนาะ
เออรอรอมาจากจากอาทิตย์บ่ ไม่สิเป็นเดือนแล้วบ่ จะซื้อถังมาไหม ผมรอวันนี้มานานแล้วครับ เข้ามาโอ้ อย่าลืมเข้ามากด ซับสไครบ์กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆจากช่อง Pao ตามติดชีวิตช้างนะครับ วันนี้ก็ ยังไม่มีคลิปเต็มนะครับ รอชมตอนคลิปเต็มนะครับนี่คือทดลองก่อนครับคือลงได้อยู่ครับ แต่รอน้ำให้เต็มสระก่อน ลากันแล้วครับผมสวัสดีครับ